สวัสดีครับ ผมเจจากช่อง Jume DIY นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังจะอยู่ในเรื่องของ Limit Switch นะครับ ปกติแล้วนะครับ การต่อ Limit Switch เราจะใช้ Limit Switch แบบนี้ ซึ่งเป็นแบบมีหน้า Contact นะครับ ซึ่งจะต้องมีการสัมผัสกัน นะครับ เป็นการชนตัวนี้ก่อนแล้วมันก็จะไปดันสวิตช์ ครับซึ่งผมได้อธิบายวิธีการต่อจากคลิปที่แล้วไว้แล้วนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ ก็ขอสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้เลยนะครับ แต่มันจะมีสวิตช์อีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าเซนเซอร์ Proximity Sensor นะครับ เป็นเซนเซอร์สำหรับตรวจจับโลหะ ซึ่งแกนตรงนี้นะครับ ในแกน X แกน Y เนี่ยผมจะใส่น็อตเหล็กเอาไว้ไอ้เจ้าเซนเซอร์แบบนี้นะครับ มันจะใช้ไฟอยู่ที่ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ แล้วมันก็จะมีสายสัญญาณนะครับ มีสาย VCC สายกาว แล้วก็สายสัญญาณ เพื่อนๆอาจจะอยากจะใช้เซนเซอร์แบบนี้นะครับ บางทีอาจจะสงสัยว่ามันจะมีวิธีการต่อยังไงนะครับนะ proximity เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ในแกน X แกน Y แกน Z เนี่ย ผมจะเอาสายไฟนะครับ มาจุ่มกันอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างการต่อที่เครื่องผมก่อนนะครับนะ ทั้ง 3-4 ตัว สาย VCC นะครับ สายไฟ ใช้สายไฟ 24 โวลต์ ซึ่ง สัญลักษณ์นะครับ จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ผมอยากจะให้ไปดูเซ็นเซอร์ที่ซื้อมาก่อนนะครับ ว่าใช่สีน้ำตาลแบบของผมหรือเปล่านะครับ บางทีเซ็นเซอร์ตัวนี้มันอาจจะเป็นสายสีอื่นนะครับ ตัวนี้ต้องเช็คก่อนนะ ผมก็จะเอาสาย VCC นะครับของเซ็นเซอร์น่ะมาต่อรวมกันหมดเลย แล้วตัวนี้ก็ใช้ไฟ 24 โวลต์จาก power supply ส่วนสายกาวนะครับ สายกาวก็จะ เอามาต่อรวมกันหมด แล้วก็ ต่อกาวตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ กาว 24 โวลต์จาก power supply ตัวนี้ ส่วนสายสัญญาณนะครับ ทั้ง 4 ตัวนะครับ สาย signal เนี่ย สายก็คือจะเป็นเส้นสีดำนะ เป็นเส้นสีดำ ผมก็จะเอามารวมกันหมดเลยนะครับ เอามารวมกันหมดแล้วก็ต่อ มาที่ IN3 ของเจ้า บอร์ด USB Motion ตัวนี้นะครับ เข้า IN3 คือรวมกันหมดเลย นะ แผนภาพนะครับ แผนภาพก็เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับ ต่อสามารถต่อแบบนี้ได้เลยนะครับนะ สาย VCC ของเซนเซอร์ทุกตัวครับ เอามารวมกัน แล้วก็ใช้ไฟ 24 โวลต์จาก power supply สายเส้นสีน้ำตาลนะครับ สายเส้นสีน้ำตาล ส่วนสายกาวนะครับ สายกาวจะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็กาวจาก power supply เหมือนกัน แล้วส่วนสายสัญญาณนะครับ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ มัดรวมกันแล้วก็ไปเข้า IN3 ที่บอร์ด USB นะครับ Mach 3 Motion ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักประเภทของ Proximity Sensor กันก่อนนะครับว่ามีกี่ชนิด Proximity Sensor นะครับมันจะมีอยู่ 2 ชนิดนะครับมีอยู่ 2 ชนิดนะ 1 เราจะเรียกว่าแบบ Inductive Sensor เซนเซอร์แบบเหนี่ยวนำ Inductive Sensor เป็นเซนเซอร์ชนิดที่สามารถตรวจจับได้เฉพาะโลหะเท่านั้นนะครับ ความหมายคำว่าโลหะก็คือพวกสแตนเลสพวกเหล็กพวกทองแดงพวกอลูมิเนียม เซนเซอร์ชนิดที่2นะครับจะเป็นประเภทที่เราจะเรียกว่า capacitive sensor เซนเซอร์ชนิดนี้จะสามารถตรวจจับได้ทั้ง ชนิดที่เป็นโลหะและไม่เป็นโลหะเป็นประเภทแบบพวกพลาสติกอย่างนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้แต่ถ้าเราต้องการนำมาประกอบเป็นเครื่อง CNC นะครับเราก็สามารถใช้เป็นประเภทที่ตรวจจับโลหะซึ่งจะมีราคาที่ถูกกว่านะครับแล้วก็จะมีความก็เรียกว่าแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าประสิทธิภาพนะครับการตรวจจับโลหะแต่ละชนิดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะโอเค ในการตรวจสอบโลหะนะครับที่เป็นเหล็กนะที่เป็นเหล็ก เนี่ยพูดง่ายๆคือ factor 1เนี่ยก็คือว่ามันตรวจจับได้เต็มที่คือ 100% แต่ถ้าเป็นนิกเกิลโครเมียมก็จะลดลงมานะครับเป็น 0.9 นะประสิทธิภาพการตรวจจับนะครับสแตนเลสสตีลจะอยู่ที่ 0.85 brass นะครับ brass ทองเหลืองจะอยู่ที่ 0.5 อลูมิเนียมจะอยู่ที่ 0.4 และทองแดงนะครับประสิทธิภาพการตรวจจับจะอยู่ที่ 0.3